สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องของเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของแวดวงบันเทิงเกาหลีนะคะ วันนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวของนะคะคู่รัก สุดน่ารักอย่าง อีจงซอกกับไอยูของเรานั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ย หลายๆคนก็เรียกได้ว่า หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้ประกาศคบกันอย่างเป็นทางการ แล้วก็ต้นสังกัดเนี่ยได้ประกาศยืนยันความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ เราก็ได้เห็นความน่ารักของ คู่นี้กันมาเยอะมากเลยนะคะ จนหลายๆคนเนี่ยอยากจะมีอีจงซอกเป็นของตัวเองนะคะ อันนี้คือแบบว่าเป็นอะไรที่แฟนคลับเนี่ยนะคะ ให้ความสนใจแล้วก็ให้การติดตามนะคะ อย่างเช่นเนาะ เขาบอกว่าอีจงซอกเนี่ยนะคะเป็นนัก support ตัวยงของแฟนสาวของไอยูนะคะ นั่นก็คือไม่ว่าไอยูจะทำอะไรเนี่ยอีจงซอกก็จะเป็นผู้ที่คอย สนับสนุนนะคะ แล้วก็รับบทเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักประจำปีเลยนะคะ อย่างเช่นการ ใส่หมวกนะคะคอนเสิร์ตของ IU ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะคะในภาพถ่ายที่แฟนคลับได้ส่งมาให้เนี่ยก็จะมีรูปภาพของจงซอกที่ใส่หมวก ใส่หมวกนะคะคอนเสิร์ตของ IU อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ใส่แหวนคู่กันกับ IU นะคะ ซึ่งก็เป็นแบรนด์กุชชี่นั่นเอง ก็เรียกได้ว่า รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยอีจงซอกของเราเก็บอยู่หมัดเลยนะคะ การใช้ กริปตอกรูปกระต่ายที่ IU วาดนะคะ แล้วก็ทำขายก็คือเอามาใช้เป็นเคสโทรศัพท์อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นนัก support ตัวยงเป็นแฟน นัก support ตัวยงของ IU เลยนะคะ แล้วก็ การใช้พวกกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีการใช้ กระเป๋าการใช้อะไรแบบนี้คล้ายๆกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าเหมือนกับเป็น สัญลักษณ์ การเป็นคู่รักนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับเนี่ยนะคะ คือพอเห็นภาพความน่ารักพวกนี้แล้วเนี่ยก็เลยถ่ายรูปมาแชร์กันอะไรประมาณนี้นะคะ ว่าอยากจะมีอีจงซอกเป็นของตัวเอง แล้วก็ เรียกได้ว่า ภาพความน่ารักเหล่านี้เนี่ย ก็ไม่สามารถหลุดพ้นสายตาของเหล่าบรรดาแฟนคลับไปได้นะคะ หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ย ได้ ก้าวข้ามผ่าน friend zone มานะคะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ได้ทำรายการด้วยกันนะคะ แล้วก็ คือตอนแรกเนี่ยข่าวที่ออกมาก็คือทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยชอบพอกันเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยการที่เวลาทำงานด้วยกันเนี่ยนะคะ ก็จะมีเรื่องราวที่อาจจะคุยกันไม่ได้ถูกคอสักเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นเรื่องของการแต่งตัวตอนที่แบบทำงานเป็น MC ด้วยกันเป็นพิธีกรคู่อะไรประมาณนี้ การแต่งตัวการ matching ของคอนเซปต์เสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า พอ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยถูกเปิดเผยหลังจากที่ทั้งคู่ประกาศคบกันเนี่ยนะคะจงซอกก็ได้ออกมา เล่าในรายการค่ะว่านะคะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยตอนที่ทำรายการด้วยกันอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่พอได้จบรายการไปแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ได้เคลียร์ใจกันแล้วก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันจนสุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็เกิดเป็นความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนั่นเองอีจงซอกก็เลย เหมือนกับว่าแอบปลื้มไอยูอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะถึงขนาดที่แบบเคยพูด ใน เคยให้สัมภาษณ์นะคะว่าสเปคผู้หญิงที่เขาชอบเนี่ยก็คือ เขาเนี่ยต้องการที่จะแต่งงานกับคนที่มีความฉลาดนะคะแข็งแกร่งแล้วก็เป็นคนที่เขาเนี่ย รู้สึกนับถือนะคะแล้วก็เหนือสิ่งอันใดก็คือมีความน่ารักด้วยซึ่งสเปคเหล่านั้นเนี่ยก็คือ ไอยูนั่นเองนะคะก็คือเป็นการพูดถึงคนรักของตัวเองอย่างอ้อมๆนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยนะคะคอยอวยพรแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะในการ support ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ซีรีส์หรือว่าผลงานต่างๆของทั้งคู่นะคะก็ฝากเหล่าบรรดาแฟนคลับ ทั้ง IU แล้วก็อีจงซอกเนี่ยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยสำหรับวันนี้ช่องของเราต้องขอลาไปก่อนนะคะถ้ามีอะไรอัปเดตมาเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเรา จะมาอัปเดตให้ทุกๆคนได้ฟังค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ